เปรียบเหมือนลายเส้นบอกไป จูบน้ำตาไหล โปรดอภัยเถิดนะควันตา
โจรขึ้นบ้านร้อยครั้งก็ไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าหนักหนาจนไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เลยเป็นเหตุผลให้นักร้องลูกทุ่งจำนวนมาก มารวมตัวกันบนเวทีนี้ ส่งต่อความช่วยเหลือไปให้ค่ะ คนไหนจับคู่มากับเพื่อนก็ทั้งร้องทั้งแซวเล่น สร้างสีสันหัวเราะกันไปนะคะ ส่วนคนไหนใช้เดี่ยวบนเวทีงัดพลังเสียงงัดท่าเต้นกันออกมา เรียกว่าต่างคนต่างเสิร์ฟเพลงที่ถนัดในสไตล์ของตัวเอง เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนเพลงค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะนอกจากความสนุกสนานที่ได้มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเดียวกันแล้วนะคะเหล่านักร้องลูกทุ่งเช่นเกษมคมสัน เด่นชัยสายสุพรรณ จอมขวัญกัลยา ยังมาด้วยใจเต็มร้อยค่ะในฐานะรุ่นพี่มาช่วยเหลือรุ่นน้องนะคะ เพราะว่านี่เป็นคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน จัดขึ้นโดยครูสมชายเทียนชัยค่ะ หัวหน้าวงดนตรี เอส ซี Band ประจำรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขตของเรา ก็เอาสมทบเงินนะคะ ไปช่วยเหลือนักร้องลูกทุ่งน้องใหม่เพชรกังวานไพรค่ะ ที่เพิ่งประสบเหตุบ้านไฟไหม้ที่จังหวัดสุโขทัยไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งพอพี่น้องในวงการรู้ข่าวเคลียร์คิวกันมาค่ะ ร่วมขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ช่วยเหลือกันทั้งเรื่องเงินและก็กำลังใจ เพราะว่าหลายคนก็เคยร่วมงานกับเพชรกังวานไพร เห็นว่าน้องชายคนนี้น่ารัก คอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดค่ะ
ร่วมงานกับน้องบ่อยนะฮะก็เป็นน้องที่นิสัยดีแล้วก็ เข้าใจ ด้วยเศรษฐกิจตอนนี้มันลำบากอยู่แล้วงานก็เข้าหน้าฝนศิลปินก็ไม่ค่อยมีงานยิ่งมาโดนอย่างนี้ก็โอ้โหก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเรื่องกำลังใจสำคัญมากจริงๆเนี่ยก็คือกำลังใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะแต่ทรัพย์สินเนี่ยค่อยสร้างขึ้นมาใหม่นะแต่วันนี้ตั้งใจมาก็คืออยากให้น้องๆเห็นหน้าอยากให้เรามาโอบกอดน้องสักหน่อยก็ยังดีซึ่งพลังเราเนี่ยมันสำคัญกับตัวเขามาก
คือถ้าในส่วนตัวของพี่จอมขวัญเอง เพราะว่าเคยเจอน้องอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็น้องถือว่าเป็นคนน่ารักและอัธยาศัยดี แล้วก็มีถ่ายรูปให้กับพี่จอมขวัญด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคุยกันมาตลอดรุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์มาช่วยเนี่ย พวกเราศิลปินอาจจะรุ่นน้องรุ่นกลางรุ่นหลังๆมาเนี่ย เอ้าแสดงว่าคนนี้ต้องเป็นคนที่ว่านิสัยต้องโอเคใช้ได้ รุ่นพี่ครูบาอาจารย์เขาถึงมารวมใจที่จะช่วยให้กับคนคนนี้ พวกเรารุ่นหลังๆ น้องๆ เด็กๆมาเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นแบบอย่าง
เห็นรุ่นพี่มาช่วยกันเยอะขนาดนี้นะคะ รุ่นน้องอย่างเพชรกังวานไพรตื้นตันใจที่สุดแล้วค่ะ เลยขอขึ้นเวทีร้องเพลงเพราะๆนะคะ แทนคำขอบคุณที่ได้รับน้ำใจจากเพื่อนร่วมวงการลูกทุ่ง และแฟนเพลงกันมาเยอะค่ะ คุณเพชรบอกว่าเหตุไฟไหม้ที่บ้านที่จังหวัดสุโขทัยเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนที่แล้วค่ะ เกิดฟ้าผ่าตอนกลางดึกจนทำให้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยลัดวงจร และไฟไหม้จนเสียหายทั้งหลังค่ะแต่ว่าโชคยังดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปลอดภัย เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านตอนเกิดเรื่องค่ะ ซึ่งในกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้หรือน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติต่างๆกับคนลูกทุ่งแบบนี้นะคะ ทางด้านของอทศพลค่ะ ในฐานะนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่ง ก็บอกว่าตามกฎของสมาคมแล้ว ยังไม่มีแนวทางช่วยเหลือโดยตรงนะคะ จะมีเฉพาะในกรณีเจ็บป่วยเท่านั้น เลยมักจะได้เห็นการช่วยเหลือจากคนลูกทุ่งด้วยกันเอง ในรูปแบบการจัดคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะ ข้อดีคือทำได้ไวและพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ถนัดที่สุดค่ะ
ศิลปินในสมาคมสมาชิกในสมาคมก็ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในข่ายของสมาคมที่จะต้องช่วยเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้น้ำท่วมอะไรเงี้ยเนาะนอกจากว่าเป็นบางเคส เป็นบางเคสไปแต่ว่าเคสนี้ก็คือก็หนักอยู่แต่ว่าก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้แล้ว
บ้านหลังที่เกิดไฟไหม้เนี่ยก็ไม่มีคนอยู่ก็เลยไม่รู้เลยว่าไฟมันไหม้ ตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ก็อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งของคุณตาครับ พอพอรู้ปุ๊บ มีแสงสว่างเข้ามาในห้องที่แม่ นอนหลับอยู่ครับแม่ก็นึกว่ามีรถใครเข้ามาในบ้านหรือเปล่าแล้วก็ลุกมาดูถึงเห็นว่าเป็นไฟไหม้ครับทุกคนรู้ข่าวก็มารวมกันจนเป็นงานใหญ่แบบนี้แหละครับ ก็ต้องขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับอาจารย์นักร้องนักดนตรีทุกท่านเลยครับทั้งแดนเซอร์ทีมงานเครื่องเสียงทุกท่านเลยครับที่เข้ามาร่วมกันครับ
บ้านวอดทั้งหลังไม่เหลือแม้แต่โครงนะคะ แต่เพชรกังวานไพรบอกว่ากำลังใจที่ได้จากพี่น้องร่วมวงการเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ตัวเองและครอบครัวพร้อมจะสู้กันต่อ ซึ่งเงินช่วยเหลือทั้งหมดคาดนะคะ ว่าจะนำไปสมทบทุนเพื่อซื้อบ้านใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ส่วนตัวเองเตรียมจะลุยงานเพลงต่อนะคะ ก็เพิ่งเป็นนักร้องมาได้ไม่กี่ปีค่ะ ยังต้องเก็บประสบการณ์เก็บเงินเก็บทองเพื่ออนาคตค่ะ